อ่ะพี่โอเป็นยังไงบ้างงานวันนี้
ครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันดีครับ เพราะว่าเนี่ยมีโอกาสได้มาร่วมงานกับน้องๆทั้งสามคนเลโก้เนี่ยเขาจับเราเนี่ยมาอยู่ด้วยกันสามคนได้เนี่ยถือว่าใช่จับปูใส่กระด้งมาอยู่ด้วยกันสามคนได้ถือว่าเก่งมากๆนะครับ
ใช้คำว่าจับ เออ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายเลยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันเพราะว่าเนี่ยเขามีกิจกรรมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบสี่
อ่า
มกราคมเลยทีเดียว
แล้วพี่โอบจะมาไหมฮะ
มาครับผมผมมาอยู่แล้ว ผมเป็นคนที่แบบว่ามันยังเป็นวัยเด็กอยู่
อ่ามากับใครอ่ะ
อะไรนะ
มากับใครอ่ะ
มาคนเดียว
เออเกาหลีไม่เห็นไปคนเดียวเลย
อะไรนะ
เกาหลีไม่เห็นไปคนเดียวเลย
รู้ได้ไงว่าไปคนเดียว ผมก็ไม่ได้บอกนะผมอยู่ที่ไหน
อ๋อเหรอไปเออ
แล้วยังไงทริปทริปนี้ใครเป็นคนจัดฮะโอ้
อะไร อะไรนะครับ
ทริปนี้ใครเป็นคนจัด
อะไรนะครับ
ทริปนี้ใครเป็นคนจัด
ทริปนี้โอเป็นคนจัด
อ่า
คือโอจะบอกว่าปกติครับ ทุกๆปีเนี่ยคือทุกๆสิ้นปีเนี่ยโอจะมีโอกาสที่จะได้ไปเกาหลีอยู่แล้ว เพราะว่าโออะมีเพื่อนอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนแรกเนี่ยเราก็เออเขาเรียกว่าอะไรล็อกคิวไว้เผื่อว่าวันวันหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
เราแบบเออจะทำงานแต่คือไม่มีงานจ้างไง
อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็เลยว่างแล้วก็เลยแบบ
เออ
เออ ไปเกาหลีดีกว่า
ก็เลยพาแฟนไปเปิดตัวกับเพื่อนที่นู่น
อะไรอ่ะพูดไม่พูดถึงอย่างนั้น
แต่หลายคน
ไม่
อ่ะแต่หลายคนเข้าไปเออไปเทียบ
หลายคนเอาภาพไปชนกัน
เออ
กัน
ครับ
สรุปแล้วไงไปด้วยกัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยโอบอะมีโอกาสได้ไปใช่ไหมโอก็เลยแบบว่าอ่ะชวนหน่อยละกัน
แล้วเพื่อนเยอะแยะไม่ชวนทำไมต้องชวนปรางอ่ะ
เอ้าเพื่อนเราชวนนะเราชวนเพื่อนเยอะแยะเลยพีพีบิวกินเนี่ยเขาติดนะติดเขาดาวนะ
แต่ปรางว่างคนเดียวเหรอ เออ เออ
ใช่เจเจต้าเหนิงอยู่อังกฤษนะ
อ่า
เพื่อนเราหมดแล้ว
อ่า
อ่า
ใช่เราก็เลยบอกว่าเออ
ชวนแฟนเลย
ไม่อย่าเพิ่งดิเราก็ใจเย็นก่อนเราก็บอกว่า เออ ไปเกาหลีไหมอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เพื่อนเขาอยู่เกาหลีพอดีมีคนไปเกาหลีเยอะแยะเลย
อ่า อ่า
เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราอาสานำเที่ยวเอง
เออ
เขาบอกว่าเกาหลีหวานมากจริงไหม
เกาหลีหวานมากอะไรของหวานเต็มไปหมดเลยนะ
เออ
ขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยอย่าไป
แต่เราหวานกว่า
เออ
เราหวานอยู่แล้ว
เออ
หมายถึงตัวเราอ่ะเออ
เออ
หลายคนแซวว่าทำไมจะต้องใส่หมวกใบเดียวกัน
หมวกใบเดียวกันนะครับ คราวที่แล้วเขาเป็นคนพูดใช่ไหมว่าเขาซื้อก่อน
อ่า
รอบนี้ผมซื้อก่อนแล้วผมใส่ก่อนเลย ไม่ใช่หมวกใบเดียวกัน
อ๋อ ไม่ได้ตั้งใจใส่คู่กันใช่ไหมพี่โอ
ไม่ไม่ได้ใส่คู่กัน
บังเอิญเหรอ
ไม่บังเอิญคือมันมีความชอบคล้ายๆกัน
อ๋อ
โอ้ item คู่อ่ะคือเขาก็ชอบบ่นผมอยู่ทุกวันนะว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกว่า
เออ อ๋อแสดงว่าคุยกันทุกวันเลย
ไม่เขาบ่นบ่นอยู่ที่นู่นทุกวันว่าเออ
อ๋อ
แล้วมันผลัดกันถ่ายรูปจริงไหม
ผลัดกันถ่ายรูปครับ เราก็จะต้องบอกว่า skill
เมื่อกี้
skill การถ่ายรูปของเราเนี่ย
อ่า
มันเก่งไง
อ่า
อ่าเป็นที่ชื่นชอบชื่นอกของเขา
ใช่แต่จริงๆแล้วปกติอย่างที่บอกนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายคนเลย
อ่า
เราถ่ายแต่วิวอย่างเดียวเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็ถ่ายแต่วิว
อ่าเรามีนางแบบเนาะ
ช่วงนี้มันมีโอกาสแบบปกติผมเป็นคนชอบถ่ายคนนะครับ
อ่
อ่า
ใช่เพราะว่ามีคนแบบว่าเออให้ถ่ายแล้วก็แบบอืม
า อ่า อ่า
เราจะเขาเรียกว่าอะไรเค้นศักยภาพของเราออกมาให้ได้ดีที่สุด ใครใครก็พูดว่าสวย
แล้วเราอ่ะ
อะไรนะ หน้าสดก็ยังสวยอยู่เราทุกคนเห็นเราทุกคนเป็นพยาน
อ่า
แล้วนางแบบคนนี้นี่สรุปยังไง
นางแบบคนนี้นี่สรุปยังไงก็เป็นนางแบบไง
ไม่มันพัฒนาไหม
เอายิงตรงเลยเหรอ
เออตรงเลย
สถานะมันเกินคำว่าเพื่อนไหม
เออ
มัน ปีใหม่แล้วเหรอ
ปีใหม่คนใหม่สถานะใหม่
อ่าก็จริงๆแล้วก็คืออยู่ในสถานะที่แบบว่ากำลังพัฒนาอยู่อ่า
อ๋อ
หมายถึงพัฒนาก็คือเราไม่อยากเร่งรีบอะไรเราก็คือเหมือนกับว่าพยายามศึกษากันแล้วก็พยายามแบบว่าเรียนรู้อะไรที่แบบว่าเราไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยก็พยายามทำให้มันแบบว่าดีขึ้นอะไร
เออ
ไปไปครั้งเอาไปครั้งนี้
เอางี้แต่ว่าโอบกำลังจีบ
ไปไปไปครั้งนี้เรียนรู้อะไรกันบ้าง
โอบกำลังจีบเหรอ
อะไรนะครับ
ไปครั้งนี้เรียนรู้อะไรกันบ้าง
โหเยอะเลยคือเหมือนกับว่าอยากหมายถึงว่าจริงๆแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปอยู่ไปเจอเพื่อนเขาเขามาเจอเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราได้เห็นมุมมองอะไรต่างๆของเขาเยอะแยะมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงอย่างนี้นะแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตยากอะไรเลย
เออเรียกว่าเป็นสถานะเออกำลังจีบหรือว่าต่างคนต่างจีบ
ก็จีบแบบไม่จีบไง
อ่า
ยังไงอ่ะ
ก็เพลงเขาไงจีบแบบไม่จีบไงแล้วตอนนี้รู้ตัวยังอ่ะ
อ่า
อ๋อ
พูดเล่นเราก็เป็นการศึกษากันอยู่ไม่เร่งรีบ
อะแล้ว อาซะตอนนี้ เอส เอ็ม เอส ทางบ้านส่งมาถามว่าสรุปว่าจีบต่างคนต่างจีบกันมี
เอสเอสยังมีเหรอ
เออ
ต่างคนต่างจีบกันหรือว่า
เฮ้ยทางบ้านเข้ามาเลย
ต่างคนต่างจีบกันหรือว่ามันรู้สึกดีแล้วมันแบบ
คลิกกันยังไง
สารภาพ
คือผมว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแหละครับมันก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆคือเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงคือผมรู้สึกว่าคือเราอะเราโตแล้วอะเราก็อยากจะคือผมเป็นคนที่คบใครครับไม่ได้หมายถึงว่าเราแบบเรามองหาใครเราไม่ได้มองแค่ว่าคนที่แบบ
อย่าง เออ
สองสามปีเลิกอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนที่มอง
อนาคต
มองอนาคตเราอยากจะมั่นใจกับคนคนนี้หรือว่ามั่นใจกับคนที่เข้ามาในชีวิตของเราให้ได้นานที่สุดเราถึงจะ
เออ
ยืนยันสถานะได้
อ่า รู้ใจตัวเองตอนไหน
รู้สึกตอนไหน
ว่าคนนี้แหละ
จริงๆแล้วมันก็คงเป็นพี่ๆทุกคนกับทุกๆคนแหละที่ทำให้มีโอกาสได้คุยกันอะไร
จริงเหรอ
เอาจริงเหรอ
ไม่กองเชียร์มีมีส่วนเหรอทำให้คน
กองเชียร์มีส่วนกองเชียร์นี่ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรแรงขับเคลื่อนสำคัญ
อ่า
อ๋อไม่เอาจริงใจเธอมันไปแล้วหรือเปล่าแล้วเธอเอาตรงนี้เป็นข้ออ้าง
ไม่ ไม่จริงๆแล้วปกติก็คืออย่างที่ผมบอกนะว่าเราเราตอนที่เราทำงานร่วมกันเราแทบจะไม่มีแบบว่าคือเราเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆ
เออ
อืม
คือพอมาวันหนึ่งอ่ะคือเหมือนกับทุกคนชงกันเข้มสุดๆเลยอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เราก็แบบว่าเออไม่ได้อย่าเพิ่งยังไม่ได้ลองคือก็บอกว่าเออเนี่ยเธอมันเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็มีโอกาสได้คุย
อุ้ยฉันเธอด้วยเหรอเรียกฉันเธอเหรอฉันเธอ
ไม่พูดดีกว่า
เออ
ไม่ได้เราเพิ่ม
กำไรหลุดแล้ว ไม่ไม่อันนี้อันนี้ของตัวเอง
อ่า
เป็นเรื่องละ
เป็นเรื่อง
พี่จอย
กลัวจับทุกอย่างไม่ได้
อ่า
ครับผม
แล้วเราได้พูดความในใจให้เขาฟังไหมว่าเรา
เหงื่อแตกอีกแล้วเหงื่อแตก อะไรนะครับ
เราได้พูดความในใจให้เขารับรู้ไหมว่าเรารู้สึกกับเขาอย่างไง
เออ
ไม่จริงๆแล้วผมว่าเขาน่าจะรับรู้ได้แหละผมก็รับรู้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
เรารับรู้อะไรได้
เรารับเออเราดูอะไรได้
เรารับรู้ได้ว่ามันเป็นมวลความรู้สึกดีๆ
เวลาเวลาเราอยู่กับเขาหรือว่า moment ที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเรามีความสุขแบบว่าคนนี้น่ารักจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่ครับมันก็มีความสุขแหละมันก็มีความหมายถึงว่าการที่วันหนึ่งที่มีคน support เราวันหนึ่งที่มีคนแบบว่าเออ
แบบแบบ
โอเคกับสิ่งที่เราเป็นอะไรเงี้ยมันก็ดีครับ
ชอบอะไรในตัวของเลดี้ปางฮะเออ
เอานี้ก่อนไหมเอานี้ก่อน
เอานี่ก่อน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 
ฝั่งโน้นก่อนฝั่งโน้นก่อนฝั่งโน้นก่อน
มาสารภาพรักผ่านสื่อ
ผมไม่ได้สารภาพรักอะไรเลยนะ
จากครับ
ผมแค่มาอัปเดตให้ทุกคนฟังว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็มีเวลา
อ่า
เดี๋ยวพี่ๆอาจจะได้เจอเขาเร็วๆนี้
คือเราเราเป็นฝ่ายชายเราก็ต้องพูดก่อนถูกไหม
เออเราต้องพูดก่อนใช่
ผมยินดีผมโอเคมากเลยเวลากับการที่อะไรอะผมเป็นคนแบบเปิดก่อนอยู่แล้ว
เออ เออวันนี้ก็ถือว่าเราเป็นการเปิดประตูให้ก่อนว่าเออกำลังคุยคุยกันจีบกันอยู่ภาษาบ้านๆเออ
อ่า ใช่ศึกษากัน ชอบอะไรในตัวเขาเหรอเขาเป็นคนหัวเราะง่ายครับคือเวลาเรายิง
หัวเราะง่ายเออคนนี้ก็หัวเราะง่ายนะนี่ก็หัวเราะง่ายนะ
เป็นอะไรอะครับ
นี่หนูเป็นบ้านะหัวเราะหนูเหมือนอันนี้ฉันเป็นบ้านะ
อ๋อ ไม่คือเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนหัวเราะง่ายคือเวลาเราเล่นอะไรไปมันเหมือนแบบได้พลังแบบ energy positive มาตลอดเลยเลย
อารมณ์ดี เขาอาจจะฉีดยาก็ได้อาจจะแบบ support support เพื่อนนะเธอ
ฉีดยา อ๋อแต่จริงๆก็คือยิ้มแห้ง
เออ
เดี๋ยวนี้ต้องไปลองถามเขาเอง
แล้วทริปเกาหลีจะมีรูปคู่ไหมเห็นไหมนอกจากอันเดียวเดียวที่ต้องมาข่าวจะมาประกบคู่อีก
มีอยู่แล้วแต่ไม่ลงอะดิ
ประกบคู่ครับ ยังเราก็อย่างที่บอกไงเราค่อยๆยังไม่ได้แบบรีบอะไรอะไรอย่างงี้เดี๋ยวคนแบบว่าเป็นตู่เป็นตาอะไรกันอย่างงี้ตกใจกันนี่
แล้วถ่ายคู่ไว้บ้างแต่ไม่ลง
ถ่ายรูปคู่ให้ดูกันเอง
ไม่ดูกันเอง แม่เห็นแม่เห็น
อ่า
แม่ผมแม่ผม
เออ
แซวไหมคะว่าเออเมื่อไหร่จะมีรูปคู่พี่บอย
เห็นอยู่ตลอดเลยอันนั้นทำงานหนักมากสร้างงานสร้างอาชีพสุด
อ่า
เขาเป็นตัวแทนหมู่บ้านจ้า
ๆเป็นตัวแทนหมู่บ้านเข้าใจใช่แต่ว่าก็มีโอกาสไงไปเจอมาแล้วไง
ปีปี
อ่า
ก็ได้จบเลย
เออ
ปีใหม่ปีใหม่ซื้ออะไรให้เขาบ้างของขวัญ
ปีใหม่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับ
อ้าว
ปีใหม่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยก็แค่แบบว่าเหมือนกับยังไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นสิ่งที่เขา request ว่าแบบ อยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ่า
ตอนเที่ยงคืน
อ่า
เออแค่นั้น
ก็แค่นั้นแต่ไม่กี่วันวาเลนไทน์แล้วนะ
แค่นั้น จริงเหรอครับ
เออ
นี่ฮะเลโก้มีดอกไม้อยู่
อ๋อ
มีละครใหม่มีละครด้วยเรตติ้งดีด้วย
อ๋อผมนึกว่าจะไม่ถาม
ขึ้นอันดับหนึ่งเวลาสุดนะเออ
อ่าขึ้นอันดับหนึ่ง Netflix นะครับละครชื่อเรื่องว่านางทาสหัว
เออ
เอ
ทอง
อ
เออช่องวันนะ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวิร์คพอยต์เวิร์คพอยต์เดี๋ยวนี่เลย
เฮ้ย Workpoint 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 กดยี่สิบสาม
คนคนก็คือแบบว่าถอดเสื้อตลอดเลยเออ่เขินไหมเขินไหม
ใช คนถอดเสื้อตลอดเลย
โชว์โชว์เยอะโชว์เยอะ
โชว์เยอะ
โชว์เยอะใช่ครับก็คือเล่นเป็นทาสครับผม
เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นเป็นทาสต้องถอดเสื้อครับ
อันนี้ก็ฟิตหุ่นเพื่อเรื่องนี้เลยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับฟิตหุ่น
หายเหนื่อยไหมพี่โอบได้
หายเหนื่อยเลยเพราะว่าแบบได้ขึ้นอันดับหนึ่งของ
ได้ขึ้นขนาดนี้
Netflix อะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบว่าความยอดนิยมอะไรเงี้ย
เอ ออย่าลืมติดตามนะติดตามด้วย
เออ เออติดตามใน Netflix เนาะ
อย่าลืมติดตามนางทาสหัวทอง Workpoint กดยี่สิบสามนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลาสองทุ่มห้านาที
ไม่ทันก็ ไม่ทันก็ยังไง
ไม่ทัน rerun ที่ Netflix ได้ครับสี่ทุ่ม
อ่าเปิดช่องวันไม่เจอ
ไม่เจอเดี๋ยวช่องวันไม่เจอเดี๋ยวจะตีช่องวันด้วยเดี๋ยว
ครับขออนุญาตฝากผลงานไว้อีกนิดนึงนะครับ
อ่าได้ได้ได้
อ่าเพลงใหม่ล่าสุด
ฝากอีกอ่ะ เพลง
ไม่
ใช่
ด้วยอ่ะ
มีเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ปล่อย อี พี ออกมาเรื่อยๆครับผมก็คือใครที่แบบว่าคิดถึงกันแบบคิดถึงเสียงของโอบอยากให้โอบมาออกมาปล่อยเพลงอีกเนี่ย
อ่า ค่ะ
ปีนี้ได้เห็นแน่นอนโอบจะพยายามทำเป็นอัลบั้มเลย
เป็นเพลงรักไหมเป็นเพลงรักไหม
มีหลายอ่ะมีหลายอย่างเลยคือเราจะเห็นเป็นว่าคือเราถ้าเราฟังตั้งแต่ต้นเพลงจนถึงท้ายเพลงเนี่ยจะเห็นว่าแบบมีการเดินทาง
อ่า
อ่า
ความแบบ มีการเดินทางความรัก
collab มา collab มาชวนเขามา
อ่า
collab ได้ไหม
อะไรนะครับ
ชวนเขามา collab ได้ไหม
โอ้โหน่าจะยากครับผมใช่น่าจะยากเพราะหมายถึงว่าผมเป็นศิลปินอิสระไงก็
อ่า
อ๋อเขามีสังกัด
คือพอจะต้องผ่านกระบวนการค่ายอะไรอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยเลือกว่าแต่งเพลงรักให้เขาแทน
เนี่ย
เราเลือกแต่งเพลงที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราดีกว่า
อ่า
อ่า
อ่ะงั้นก็จะดูได้ว่ารักหรือไม่รักดูฟังเพลงโอบ
อะไรนะครับ
ช่วงนี้จะรักหรือไม่รักฟังเพลงของโอบได้
ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
อ่าของเขาชื่อเพลงว่าอะไรนะ
โอ้โอ้คิดว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนอ๋อยังไม่จบ
จีบแบบ
บอกแบบจีบแบบ
เหรอไม่จีบ
จีบแบบไม่
ไม่จีบ
ที่เดี๋ยวไม่จีบ
จีบ เพลงเราชื่อว่า
เพลงเราชื่อว่า
จีบแล้วนะ
รักแบบไม่รักอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เอาใหญ่เลย
คำถามสุดท้ายคิดว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะแบบเออเป็นแฟนกันเป็นอะไร
โอ้ยอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับคือเราไม่มีการที่ไปนั่งแบบรีบกำหนดสถานะหรอกเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็อยากจะให้ทั้งคู่มันแบบว่าโอเคที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยพยายามเรียนรู้กันให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างงี้ครับผม ใช่ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ